ทีมงานหมามา อ้าว
ต้องวิ่งนะมันตามหัวหน้าใหญ่
มันมาทาง
ก็คือหัวหน้า
มันมาของจริงมันมาของจริง เอ้าทำไมไม่มาวะ
ต้องต้องมีใครวิ่งไปแล้ว ก็น้องกิน
มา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 
บางครั้งอ่ะ
เฮ้ย
พี่ฝันว่า
ขึ้นสไลเดอร์ด่วน
พี่ฝันว่าจิมเป็นเสือ
ก็เขาจะตกก็เขาจะตก
เหรอ
ขึ้นยากมาก
เสือทมิน
ป้าดูหมาดิ อย่าล่อมันจะขึ้นมา ใครไว้ไปล่อมัน แปนขึ้นมาได้ยังไง
ก็มีเดียว
เฮ้ยทีมงานเกือบตายทีมงาน
สายเลือดอยู่ในตัวครับดูนี่
โอ้ย รองเท้าเกือบตกโอ้ปืด
ดิดดิดเสียเลือดการวิ่งอยู่ในตัว
มือด้านน้องเกียบรีบขึ้นมารีบรีบ
เออเดี๋ยวก็ตาย
รีบขึ้นรีบขึ้น
ไม่มี